สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับปายและน้องดาหลานะคะ ที่ช่อง TheFoo อีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ค่ะเป็น vlog ประจำวัน ก็วันนี้คุณแม่มีนัดฉีดวัคซีนบาดทะยักเข็มที่ 3 นะคะ ที่ อนามัยเนาะก็เป็นรพสตใกล้บ้านนะคะ ซึ่ง 2 เข็มแรกเนี่ยได้ฉีดไปตอนที่ตั้งครรภ์ ไตรมาสที่ 1 นะคะ ส่วนตอนนี้คลอดน้องแล้วผ่านมา 1 เดือนก็คือมีนัดตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะคะ เป็นวันนี้ที่ต้องไปฉีดเข็มที่ 3 ส่วนน้องดาหลาจริงๆคุณแม่ไปคนเดียวก็ได้นะ แต่ว่าอยากจะพาเขาไปชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ได้มีเครื่องชั่งที่ ไว้สำหรับชั่งเด็กเนาะ ก็จะพาน้องดาหลาวัย 1 เดือนกับอีก 3 วันนะคะ พาน้องไปชั่งน้ำหนักด้วย แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ด้วยนะคะว่าพาลูกน้อยออกข้างนอกเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพามาเปิดกระเป๋าผ้าอ้อมของน้องดาหลาค่ะ คือใบมีประสบการณ์เป็นพี่เลี้ยงเด็กที่อเมริกามาก่อนเนาะ เราก็เลยพอจะรู้นะคะว่าเวลาที่จะพาลูกออกข้างนอกเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรให้ง่ายที่สุด แล้วก็ไม่ต้องขนไปเยอะนะ เอาแค่ที่จำเป็นในการออกข้างนอก 1 ครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ขออนุญาตเตรียมตัวเดินทางค่ะ เมื่อกี้ยังหลับอยู่เลย ตอนนี้ตื่นแล้วค่ะ Hi baby, good morning. เราทำหน้าอะไรนะ ทำหน้าอะไรเนี่ย Make a funny face เหรอคะ Ooh, big stretch. บิดขี้เกียจใหญ่เลย พร้อมไปชั่งน้ำหนักหรือยังคะวันนี้
ก็เดี๋ยววันนี้พามาเปิดกระเป๋าผ้าอ้อมของน้องดาหลานะคะ ว่าออกจากบ้านแต่ละทีเนี่ยพวกเราเตรียมอะไรกันมาบ้าง สำหรับอันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่ได้จากร้านหนังสือนะคะ มีคุณพี่ให้มาเราก็เลยใช้เป็น กระเป๋าผ้าอ้อมไปเลย ก็ หน้าแรกนะคะ ไม่ใช่หน้าแรกชั้นแรกไปใส่เป็น สมุดสีชมพูเป็นสมุดของคุณแม่ นะคะ แล้วก็สามารถใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าสตางค์ได้เลย ส่วนชั้น2ชั้นใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมี ผ้าอ้อมสำหรับออกข้างนอกนะ ก็จะเตรียมไว้แค่ประมาณ 3-4 ผืนนะคะ 3-4 ชิ้น แล้วก็มี ผ้าเช็ดเล็กๆ เอาไว้เผื่อเช็ดกันเปื้อนเช็ดหน้าน้องนะคะ จากนั้นก็มีชุดสำรองอีกแค่1ชุด อันนี้เตรียมไว้แค่1ชุด จากนั้นก็มีผ้าสำลีค่ะ ผ้าสำลีเป็นผ้าที่เอาไว้แบบห่อตัวผ้าเช็ดนู่นเช็ดนี่นะคะ ผืนใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์คุณแม่ค่ะ อันใหญ่ก็เลยมาใส่ช่องนี้ไว้ แล้วก็มีทิชชู่เปียก อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ เอาไว้เช็ดก้นนะคะ เวลาที่น้องอึน้องฉี่ เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมก็คือใช้ทิชชู่เปียกก็จะสะดวกกว่าตอนที่เราจะต้องวิ่งเข้าห้องน้ำไปล้างก้นนะคะ เวลาออกข้างนอกก็เลือกใช้เป็นทิชชู่เปียก 99% น้ำบริสุทธิ์เนาะ ไม่มีน้ำหอมนะคะ ต่อมา ก็มี อันนี้เป็นถุง ซิปล็อกนะคะ เอาไว้เวลาที่เปลี่ยนผ้าอ้อม เวลาที่เขาอึเขาฉี่เนี่ย เราก็จะเก็บมา ไปทิ้งที่บ้านเนาะ ไม่ได้ทิ้งขยะทั่วไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าเอาไว้ปูเวลาที่ให้น้องเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ ชึบ ก็จะเป็นผ้ารองฉี่ที่เราซื้อได้ทั่วไปนี่แหละ แล้วก็ปาอยากจะแนะนำเวลาที่เราเปลี่ยนผ้าอ้อมนอกบ้านนะคะ ให้พับด้านหลังเขาอะไว้ข้างในเนาะ มันจะได้ไม่เปื้อนของที่อยู่ในกระเป๋านะคะ มันก็จะหันหน้าเข้ากันแบบเนี้ย เพราะว่าบางทีตรงนี้มันจะสัมผัสกับพื้น สัมผัสกับโต๊ะเก้าอี้ต่างๆ อาจจะสกปรกได้ก็ เอาเข้าข้างใน สุดท้ายก็คือเป็นสมุดนะคะ สมุดอันนี้มันจะเป็นสมุดประจำตัวเด็กเนาะ เวลาไปไหน เวลาเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยนะคะ ที่โรงพยาบาลเขาแนะนำว่าถ้าไปไหนมาไหนก็ให้พกติดไปด้วย เวลาที่น้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยื่นอันนี้ให้เขาดูนะคะ โอเค กระเป๋าผ้าอ้อมน้องดาหลาก็ประมาณนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยนะคะ แขนข้างซ้าย อันนี้จะรู้สึกปวด แล้วก็บอกว่าถ้าเกิด มีไข้ ก็ให้ทานพาราได้ เพราะว่าคุณแม่หลังคลอดก็ต้อง คือกินยาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ก็คือถามเรียบร้อยนะคะ ว่าถ้ามีไข้แล้วก็มีอาการปวดมากๆเนี่ย สามารถกินพาราได้เลย นอกจากกระเป๋าผ้าอ้อมที่เราเตรียมของสำหรับการออกข้างนอก1ครั้งนะคะ แล้วก็จะมีพวกคาร์ซีทมีอุปกรณ์ของคุณพ่อคุณแม่ด้วย เช่นที่ชาร์จแบตหรือว่า power bank อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเวลาเราออกข้างนอกแล้ว เผื่อแบตหมดอย่างเงี้ยมันก็จะฉุกเฉินเนาะ ก็เตรียมไปเผื่อด้วยนะคะ นี่เราก็มีคาร์ซีทมีเบาะ อันนี้เป็นหมอนให้นมนะคะ เผื่อว่าจะต้องให้นมที่นอกบ้านเนาะ คุณพ่อก็รับหน้าที่อุ้มน้องไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่เพิ่งฉีดวัคซีนแล้วก็ ปวดแขนเหลือเกิน ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปซื้อของกันที่โลตัสนะคะ <laughs> เอาน้องไปด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้ถึงโลตัสกันแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะลงไปกัน3คนนะคะ โดยใช้รถเข็น2คัน ก็คือคุณพ่อเนี่ยจะเข็นคันหนึ่ง ส่วนคุณแม่ก็เข็นคันหนึ่ง แล้วก็เอากระเช้าคาร์ซีทค่ะ เข้าไปอยู่ในรถเข็นด้วยเลย นอนนิ่งเลยค่ะ สงสัยฟังเพลงที่โลตัส ตอนนี้กลับมาถึงบ้านกันแล้วค่ะ เมื่อกี้มีงอแงด้วยตอนที่อยู่โลตัส พอเขานั่งไปสักพักหนึ่งก็น่าจะรู้สึกอึดอัด ก็เลยรีบเลยค่ะ จ่ายเงินแล้วก็รีบกลับบ้านเลย พอมาถึงก็กินนมแล้วก็กำลังเตรียมหลับแล้วค่ะ <laughs> Are you sleepy? Are you tired? ง่วงนอนหรือยังคะ ง่วงนอนหรือยัง ได้เวลานอนแล้วนะ <laughs> กินอิ่มแล้วอารมณ์ดีเลยค่ะ Yeah, you are a happy girl. ใครเป็น happy girl? ใครเป็น happy girl? Yeah, that's you. That's you.
พอดีสั่งโมบายค่ะ โมบายเพิ่งจะมาส่งก็เลยให้ทดลองเล่นซะเลย ก่อนจะนอนใกล้ได้เวลาแล้ว วันนี้เขามีที่วัดส่วนสูงให้ด้วยนะ เป็นเซน ว้าว น่ารักเชียวค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีปุ่มเสียงเนาะ ไม่มีฐานก็เลย ยังไม่มีเสียงนะคะ บีชอบไหมคะ Do you like it? ชอบเปล่า?